มาชมชุด มินิ ฟังในบ้าน เบาๆเปิดอะไรนะที่บอก
อะฮะเบาๆก็เพราะแรงๆก็เพราะ
เปิดเบาได้แล้วก็เร่ง
เออ
volume ยังไงก็เพราะ
อา อืม
นะคะก็
อันนี้ประกอบด้วย
วันนี้
power ที่ทำขึ้นมาเอง
ใช่ power ที่เราประกอบเองสร้างเอง
อาจจะไม่เหมือนคนอื่นเขาแต่ว่าประสิทธิภาพเต็ม
นะคะ
100% นะครับเราเน้นอะไรเน้นความเพราะ
ใช่ ก็ เราเน้นความไพเราะ
โอเคนะ
เน้นเสียงที่ไพเราะ
อะฮะ
แล้วก็ เป็นตู้ 2.1 นะคะ
2.1อา
ตู้ 2.1 power ตัวนี้สามารถที่จะ ขับได้3ใบ
อา
3ใบ
อือฮึ
ก็เป็นซับเบส10 นิ้ว
อืม
โครงปั๊มใช้โครงปั๊มแล้วก็ใช้กลางแหลม8 นิ้วของ JVC
อือฮึ
นะคะแล้วก็ใช้ mix ตัวจิ๋วร่วมด้วย
power มิกตัวจิ๋วอือฮึ
นะคะ
อือฮึ
ก็ หลังจากที่ผ่านพ้นวันแม่มาได้ไม่กี่วันนะคะเราก็จะได้จัดชุดให้กับคุณแม่นะคะเป็นชุดนี้นะคะ
อืม อืม อือฮึ
ดีใจค่ะที่
อืม พูดไปพูดไป
หลังวันแม่เนี่ย
อือฮึ
คุณแม่ก็ได้มาซื้อนะคะโดยที่คุณลูกเป็นคนพาคุณแม่มา
คุณพี่เขามาดูตั้งแต่วันอาทิตย์เนาะอาทิตย์ถ้าจำไม่ผิดเนาะ
นะคะ ใช่ ใช่แล้วก็เพื่อให้คุณแม่ได้ฟังเสียงแล้วก็รู้ในวิธีการเล่นก็พาคุณลูกมาด้วย
อืม อืม อ๋อมีไมค์ด้วยมีไมค์ด้วยมีไมค์ด้วย
นะคะ มีไม
ไหนเอาไมค์มาดูดิ
ค์ชาร์จคู่ไมค์ชาร์จคู่
เออไมค์ชาร์จคู่ อ๋ออยู่ในนี้อยู่ในนี้อะฮะ
อ๋อเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
อะฮะ
นะคะก็เป็นไมค์ชาร์จคู่นะคะซึ่งเป็นของแบรนด์ MC เราเอง ในการเลือกมานะคะมันมีตัวกันกิ้ง
อืม
มีที่ชาร์จ
อืม
ให้พร้อมนะคะมีตัวสัญญาณที่ชาร์จ
อืม อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ก็ตัวนี้นะคะก็จะมีอ้าว
อือฮึ
FC เราไปไหนอะ
ไม่เป็นไรช่างมันหาไม่เจอ
<laughs> ตลกละ
อันนี้ปิดหน่อยเดี๋ยวเปลืองแบตเตอรี่วิธีใช้ก็ง่ายก็เสียบไปแล้วเดี๋ยวมันก็ detect หาสัญญาณเอง
ใช่ค่ะ ก็
นะครับ
สัญญาณไวเพราะว่านักร้องก็จะร้องแล้วก็ไม่เหนื่อยด้วย
อืม อืมอือฮึ
นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ FC แล้วก็เป็นลูกค้าที่บอกต่อมาอีกทีนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
อืม อืม